อุปกรณ์ ตรวจเชื้อหาเชื้อโควิดนะครับ นี่นะครับ ถ้าเรายังไม่มีอาการนะครับ ก็ตรวจไม่เจอนะครับ ตรวจไปก็ไม่มีผลอะไรนะครับ ถ้ามีอาการ ถ้าไม่มีอาการไม่ต้องตรวจนะครับ ไม่เห็นหรอกครับ ไม่มีหรอกครับ จนกว่าจะมีผลจนกว่าจะเห็นอาการนะครับ อาการก็หมายความว่าเจ็บคอ คัดจมูก น้ำมูกไหล ปวดหัวไปอย่างนั้นนะครับ เป็นไข้อย่างนั้นนะครับ อันนั้นเจอแน่นอนนะครับ อันนั้นเจอแน่นอน 100% นะครับ เพราะว่า ตอนนี้มันกลายพันธุ์นะครับ พวกหวัดธรรมดาหรือว่าเป็นไข้หวัดใหญ่ อันนี้มันกลายพันธุ์มาแล้วนะครับ มันกลายพันธุ์มาเป็นโควิดแล้วนะครับ มันกลายพันธุ์มาเป็นโอไมครอนนะครับ ถ้าไม่มีอาการ ไม่ต้องตรวจก็ได้ครับ ไม่เจอหรอกครับ ผมตรวจจนขี้เกียจจะตรวจ ไม่มีครับ ตรวจไม่รู้กี่กล่องครับ ต้องไปขอนะครับ ถ้าจะตรวจให้เรามีอาการก่อนนะครับ ค่อยตรวจนะครับ เพราะว่า ทุกคนนะครับ ทุกคนนะครับ ทุกคนจะต้อง เจอนะครับ เจอโควิด โอไมครอนแน่นอน เพราะว่ามันเป็น เหมือนกับไข้หวัดธรรมดานะครับ เหมือนกับไข้หวัดธรรมดา ทุกคนก็ต้องมีไข้หวัดธรรมดานะครับ จากไข้หวัดธรรมดา มันกลายมาเป็นโอไมครอนแล้วนะครับ มันกลายมาเป็นโอไมครอนแล้วทุกคนต้องโดนนะครับ ถ้ามีอาการ ตรวจได้เลยนะครับ ถ้ายังไม่มีอาการเนี่ยยังไม่ตรวจนะครับ อาการก็คือว่าเราคัดจมูก ปวดหัว เจ็บคอ เป็นไข้อะไรอย่างนี้นะครับ ตรวจได้เลยครับ อันนั้นเจอแน่นอน 2 ขีดแน่นอน 100% วันนี้ตรวจจนขี้เกียจจะตรวจแล้วครับ จนบอกไม่ต้องตรวจ ถ้าเกิดไม่มีอาการ มีอาการค่อยตรวจนะครับ เพราะถ้ามีอาการแล้วไปตรวจแล้วเจอนะครับ ทีนี้ก็ต้องหายานะครับ หายากินนะครับ ก็จะมียาแก้เจ็บคอ แก้ไข้ แก้หวัดนะครับ ยาแก้อักเสบนะครับ วันหนึ่งนะครับ กินอย่างน้อย 4 ครั้งนะครับ 4 ครั้งต่อเนื่องนะครับ คือ 4 ชั่วโมงหรือ 5 ชั่วโมงนะครับ 4 ชั่วโมงหรือ 5 ชั่วโมงนะครับ คือเราจะต้อง ใช้ยานะครับ ใช้ยาเพื่อที่จะไป สู้กับโอไมครอนนะครับ เพื่อที่จะไปรักษาโอไมครอนนะครับ เพราะว่าโอไมครอนเนี่ยมันเข้าทางจมูกลงมาลำคอนะครับ มันจะเกาะตามผนังลำคอตามผนังจมูกนะครับ ทีนี้เราจะต้องใช้ยา ยาพวกเจ็บคอพวกแก้ปวดแก้หวัดอะไรอย่างนี้นะครับรักษานะครับอย่างต่อเนื่องนะครับเป็นเวลา 3-4 วันนะครับมันแล้วแต่คนนะครับมันแล้วแต่คนนะครับบางคนก็2วันบางคนก็3วันบางคนก็4วันนะครับมันไม่เหมือนกันกับทุกคนนะครับแล้วแต่ร่างกายของใครนะครับ ถามว่าโอไมครอนเนี่ยหนักกว่าหวัดธรรมดานะครับ <coughs> หนักกว่าหวัดธรรมดานะครับ หนักกว่าหวัดธรรมดาแต่รักษาหายนะครับ คือเป็นหวัดหนักกว่าหวัดธรรมดานะครับมันจะแรงกว่านะครับมันจะแรงกว่าถ้าอย่างนั้นเราจะต้องรักษาอย่างต่อเนื่องวันหนึ่งให้กินยาประมาณ4ครั้งคือเช้าเที่ยงเย็นก่อนนอนนะครับอย่างต่ำคือ 4-5 นะครับให้กินไปเลยนะครับยาแก้ไข้แก้หวัดแก้อักเสบ แก้ไอยาอมนะครับ หายนะครับ ถ้าคนร่างกายไม่ค่อยแข็งแรงก็จะประมาณ 3-4 วันแต่ถ้าร่างกายข้างในคนแข็งแรงก็จะประมาณ2วันนะครับ โอเคนะครับ อันนี้คือ จะมา เล่านะครับประสบการณ์นะครับคือโดนเหมือนกันนะครับไม่ใช่ไม่โดนนะครับคือ ลูกติดมาจากโรงเรียนนะครับลูกติดมาจากโรงเรียนนะครับคือโรงเรียนเนี่ยสำคัญมากนะครับถ้าเด็กคนไหนไปโรงเรียนเนี่ยโอ้โหแบบ บอกช้าไปอันนี้นะครับคือจุด มันการตัดสินใจของพ่อแม่เนี่ยมันช้ามันไม่ใช่ไม่ช้านะครับคือคิดว่าจะ ไม่มีปัญหานะครับพอไปโรงเรียนปุ๊บเนี่ย เอารับเชื้อมาจากโรงเรียนนะครับทีนี้ก็จะมาติดตามในบ้านนะครับโอเคนะครับไม่มีปัญหานะครับ ไอตัวตรวจนี้นะครับไอเครื่องตรวจนี้มีที่ศูนย์บริการฟรีนะครับไปรับได้เลยนะครับ โอเคนะครับ โอเคครับ มาดูนะครับอาหารคนป่วยนะครับ ป่วยโอไมครอนนะครับ เจอโควิดโอไมครอนนะครับ ก็เป็นไข้ธรรมดานี่นะครับ ทีนี้เราจะต้องรักษานะครับ คือ 3-4 วันนะครับก็ อาการก็หายนะครับ คือยานะครับ เราจะต้องกินต่อเนื่องนะครับวันหนึ่งจะต้องกินประมาณ4ครั้งนะครับ4ครั้งนะครับอาจจะมียาแก้อักเสบยาแก้ไอนะครับยาแก้ไข้ยาแก้ปวดนะครับ 3-4 เม็ดอันนี้ มันหมดนะครับ เหลืออยู่2อย่างนะครับ นะครับเหลืออยู่2อย่างนะครับแต่อาการก็ดีขึ้นแล้วนะครับ เราจะมียาแก้ ไอแก้ไข้ ยาแก้ปวด ยาแก้อักเสบ นะครับจัดไปเลยนะครับคือเราต้องกินให้ต่อเนื่องนะครับคือเช้านะครับก็จะมีกับข้าวนะครับ พอกินข้าวแล้วก็กินยานะครับ อันนี้คือวิธีรักษานะครับ วิธีรักษานะครับ ไม่ยากนะครับ คือเรารักษาไปตามอาการนะครับ ถ้าเราปวดเมื่อยปวดหัวนะครับเราก็ต้องมียาพารายาอะไรอย่างนี้นะครับ พอมันก็เป็นไข้ เป็นไข้หวัด ธรรมดานะครับ แต่ว่ามันจะรุนแรงกว่า นะครับ มันจะรุนแรงกว่า ถ้าอย่างนั้นเราก็จะต้อง รักษาอย่างต่อเนื่องนะครับ เราจะต้องให้ยาอย่างต่อเนื่องนะครับ เช้าเที่ยงเย็นก่อนนอนนะครับ อย่างน้อย4นะครับ ถ้าอาการหนักต้อง5นะครับ ถ้าไม่หนักก็4นะครับ ยาของเรานะครับ นี่นะครับ ยาที่ต้องเตรียมไว้ให้นะครับ วันนี้วันที่4แล้วนะครับ ลูกชายนะครับ น่าจะเมื่อวานบอกว่าดีขึ้นนะครับ วันที่3ดีขึ้น วันที่4เดี๋ยวจะเข้าไปดูนะครับว่าโอเคไหม นะครับ อันนี้คือ นี่กับข้าวนะครับ ยาเราจะต้องเอายาให้ ตลอดเลยนะครับ เช้า เที่ยง เย็นนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวไปดูนะครับ
ดีขึ้น
ดีขึ้นแล้วใช่ไหม
อืม
เจ็บคอไหม
ไม่เจ็บพ่อ
เนี่ยวันที่4แล้ววันนี้ แล้วก็กินข้าวแล้วก็กินยานะเนี่ย เข้าใจไหม
2-3 วันไม่หาย
เนี่ยกินข้าวแล้วก็กินยาดีขึ้นแล้วใช่ไหม แล้วก็ขยะไปทิ้งนะ เก็บขยะนะไอ้ผ้าปิดปากก็เก็บนะที่ใช้แล้วนะ เข้าใจไหม ผ้าปิดปากที่ใช้แล้วใส่ถังขยะแล้วก็มัดปากแล้วไปเก็บโอเคไหม แล้วก็เอาน้ำยามาฉีดห้อง โอเคนะออกไปด้านหลังเนี่ย นะออกไปด้านหลังเนี่ยไปทิ้งขยะถังขยะนะโอเคนะ นี่นะครับยารักษาโควิดนะครับ นี่ยาไทยยังไม่มานะครับ ลูกชายรักษาอยู่ 3-4 วันนะครับ บอกว่าวันนี้บอกว่า ดีขึ้นแล้วบอกว่าวันนี้ดีขึ้นแล้ว ลูกชายบอกว่าดีขึ้นแล้วนะครับ มันแล้วแต่คนนะครับ การรักษานะครับ ถ้าเรารักษาอย่างต่อเนื่องนะครับ กินยาอย่างต่อเนื่องนะครับ เพราะว่าเราต้องกินยาอย่างต่อเนื่องนะครับ ทุก5 ชั่วโมง4 ชั่วโมงเราต้องกินยานะครับ ถ้าเราไม่กินยานี่ มันจะ ยา มันจะเข้าไปรักษานะครับ ให้มันรักษาต่อเนื่อง ให้ยารักษาต่อเนื่องต่อเนื่องไปนะครับ 2-3 วัน 4 วันนะครับ แล้วแต่ร่างกายของแต่ละคนนะครับ นี่นะครับ แล้วแต่ร่างกายของแต่ละคนนะครับ คือโอไมครอนเนี่ย เหมือนกับพิสูจน์ร่างกายของแต่ละคนนะครับ ว่า ร่างกายแต่ละคนจะแข็งแรงขนาดไหนนะครับ ว่าจะแข็งแรงขนาดไหน นะครับ ว่าจะต่อต้านได้ขนาดไหนนะครับ วัคซีนที่ฉีดก็ช่วยได้นะครับ เพราะว่ามันจะไม่รุนแรงเท่าไหร่นะครับ นี่นะครับ ไอตัวเครื่องวัดเนี่ยนะครับ ถ้าไม่มีอาการอย่าตรวจครับ อย่าตรวจนะครับ เสียของนะครับ เสียของไม่เห็นหรอกไม่มีหรอกครับ ผมตรวจจนขี้เกียจตรวจนะครับ ไอเครื่องส่วนนี้นะครับ ถ้าอาการคุณไม่มีอาการ ไม่มีทางนะครับ ถ้าคุณมีอาการเมื่อไหร่ไปตรวจนะครับ โอเคนะครับ